โส นันโต โห นาโต ฟังลา ฟัง ลา โม ลา สถา ตัง ลา ตัง เด็กขาดและยิ่งใจ ทลาบแล้วแถวเท่า เตปะกันมนางเติก ตา นั่งเฝ้านิดหนอ นา ฟัง วานิจา วัฏสังขลานา สังขารเฮา เนเล ยมันบ่เตียงมา นะ มี เกิดในเบื้องต้นแปรปวน ในธรรมกลางแล้ว ก็มา ดับสลาย แน่นอนนะลง ไป บ่มีภัยคนใด เต้นในจะเลกงาปู ความตายเลยไปบทได้ เต็มว่าเจ้า นั้นจะเป็นหมอพยาบาลเจ้าก็บ่อาจ อยากรักษาชีวิตตนให้พ้นเสียจาก ความตาย น้อง เต็มว่าเป็นกษัตริย์ และเจ้า เจ้า ก็บ่อาจจากอ้างดิหนอจีวังบ่เฮือ ได้นิดหนอมินความ มวนดังแม่คำจีรังเจ้า ก็มา สู่ยังนิดหนอความตาย สั่งมาสงสารแม่คำเจ้า เจนนา มาตายลาลูกเต้า และเหล่าลา ลา บทได้จากคำหวานเก่า บทตานได้ลา ลูกเจ้า บทตันได้ลาหอเฮือนแห่ง แม้นว่าแม่คำเน แน่น ได้วางจิตใจอารมณ์อะไร ไปตั้งใดบทได้ผูก เน นา ขออัญเชิ น หมู่เจ้ามเหสีกา กากา จงได้นำ เอาดวงวิญญาณ ของแม่เจ้าจง ไปสู่ จันฟ้า นินอนนี้ ละพัน ก็มี วันนั้น แล ขอเจริญพร คณะสัตยาท่านทั้งหลาย ในค่ำคืนนี้นั้นตั้งเจ้าภาพ มามียัง นายทองนางนุชนะ ชุ่มเชื้อได้เป็นเจ้าภาพได้อาราธนานิมนต์อาตมาภาพ จากวัดป่าหมาก ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ได้มาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาในค่ำคืนนี้ เพื่อที่จะได้อุทิศเอาอานิสงส์ ของการแสดงพระธรรมเทศนานั้น อุทิศฝากไปหายังแม่อุ้ยคำจีรัง ซึ่งแม่อุ้ยเฮานั้นสิริได้อายุได้เจ็ดสิบเจ็ดปีพอดี ศรัทธาท่านทั้งหลาย บ้านเฮาเมืองเฮาสมัยประเดี๋ยวนั้นไอ้อย่างมันก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้น ความตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแม้แต่พระพุทธเจ้าเฮานั้นทรงได้ตรัสไว้ ว่าคนเฮามนุษย์นั้นย่อมมีการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นเรื่องธรรมดาคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นบ่มีวันเปลี่ยน โลกมนุษย์ของเฮานั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเปลี่ยนไปได้แต่คำสอนพระพุทธเจ้านั้นอยู่ได้มา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปียังได้ก็อย่างอั้น มาต้องไปอู้อย่างขันนักสังเกตพอบ้านเมืองเฮาประเดี๋ยวนี้แต่ รัฐธรรมนูญประเทศไทยเฮานี่มีได้เจ็ดสิบกว่าปี ในระยะเวลาเจ็ดสิบกว่าปีนั้นรัฐธรรมนูญของเฮาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนี่สิบแปด สิบเก้าฉบับแล้ว แต่คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นระยะเวลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กว่าปีนั้นบ่เคยได้เปลี่ยนแปลง บ่ต้องไปเกิดอย่างนั้นแม้แต่ศีลห้านี่ ศีลห้านี่พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ตั้งแต่สมัยใดสมัยเบาและสมัยขั้นพุทธกาลนะ ตั้งแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนั่นก็คือข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ข้อสองห้ามลักทรัพย์ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกามข้อสี่ห้ามพูดปด ข้อห้าห้ามดื่มสุราและเมรัย เพราะฉะนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าเฮานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เลิศแล้ว ในค่ำคืนนี้นั้นอาตมาภาพ ก็ต้องขอเสียแสดงความเสียอกเสียใจ กับตังลูกเต้าเหล่าหลานญาติพี่น้องของแม่อุ้ยคำจีรังผู้คู่ผู้คน ที่ได้สูญเสีย บุพการีได้สูญเสีย ปูชนียบุคคลไปซึ่งแม่อุ้ยคำนั้นตลอดอายุของอีแม่ แม่ก็เคยบอกเคยได้ละได้ลืม ทางด้านของพระพุทธศาสนาบอกเคยได้ละได้ลืมในด้านของการช่วยเหลือบ้านใกล้เรือนเคียงอันนี้เป็นคุณงามความดีของแม่นั้นมีนักตลอดเจ็ดสิบเจ็ดปี ศรัทธาท่านทั้งหลายในค่ำคืนนี้ อาตมาภาพจะได้เอาธรรมพระธรรมเทศนา อันเป็นคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอามาแสดงให้กับศรัทธาของท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน ซึ่งอาตมาภาพนั้นได้เลือกเอาพระธรรมเทศนาเรื่องสังฆธรรมคำสอน จะได้เทศนาธรรมแบบพื้นบ้านล้านนาอนุรักษ์รักษาไว้ บ่ให้มันได้หดได้หายลงไปบ่เดี๋ยวนั้นยุคสมัย อันยังมันก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องควรอนุรักษ์รักษาอันใดที่ควรอนุรักษ์ไว้ก็อนุรักษ์คนใดที่จะเอาใหม่มาแท่งมาเสริมมาเติมมาแต่งเขาก็เอาอันใหม่เข้าไป ฉะนั้นก็ศรัทธาเอาตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังเน้อ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะ ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิตังอันตุขังอาเล ยะสัญจังจาติปิตุขาจารปิตุขัง พยาปิทุขังมรณะปิตุขันนันติอินติ สาธโวนุราโสโตจักนาสัมปุริสันตั้งหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเฒ่า มีสันธาเก้าเป็นประธานจุงแปงใจบานชื่นจอยตามบทถอยนอกคำธรรมมา ญาได้มาจากกรรมน้อยใหญ่คนนั่งไกลจักจังคนนั่งหลังและนั่งแน่จักได้เล่าว่านอเทียนควรนะ ต้องยาควรเมียงหมากจุงหน้าผากเป็นหนการกุศลมากวางมาก่อสร้างนอทางตา นาม มีสันทาหารอย่างเชื่อใจ ไฟ เอื้อตั้งดีกุศลมีน้อยมากจักได้อุทิศฝากไปหา ยังแม่อุ้ยคำจีลังผู้อันจุนเต็มตายขันทัพรากกายาบ่ปีกมาแถมเล่าได้หันนาเต้านินอปสอง ยังความขี้มองเศร้าโศกวิปโยคโศกาแก่วงศาปีน้องอันอยู่แห่งห้องนินอเบื้องโพนนา มันจุราตนองอาเตียงบาปาชีวิตตายเป็นผีบอกไว้บอกว่าคนบาปใบนินอยิ่งใจ คนมีสัมปัตติลายมั่งเต่าเป็นพญาเจ้ากสันตาเป็นคนเครื่องการลำบากคนทุกข์ยากขอตานนะ คนสงสารโลกลาเที่ยงตายความนามรณาสัพเพสันตาน้อยใหญ่จุงรู้แจ้งควายนิดนอสัจจัง ว่าวันเกิดมายังชาตินี้บ่อาจจะมาหลีกเลี่เสียแก่จะวินเวอาเวนหนีเสียแวตั้งกาย เปียเดพายาหลีกเว้นขาดตั้งตายตั้นตั้งหลายเฮยมวลหมู่จุงพำลูกขึ้นวันได้เล่งหันทนทีถึงความตายที่จะมาแก่เราลามไปนะคนโลกลาและโลกาว่าวันเกิดนั้นใสเรานั้นหลุดได้เป็นหมายแต่ว่าวันตายมวยมอดบ่อาจจะมารู้ลอดนอวันใดพ่องก็มาตายในท้องแม่พ่องก็มาตายตั้งแต่ยามน้อยพงอ่อนอ้อยเด้งขาพ่องก็มามรณาเมื่อหนุ่มสีหน้าจุ่มไว้วาย พ่องก็มาตายไปเมื่อยามเฒ่าพ่องก็ตายย้อนกรรมเก่าปะมาพ่องก็มาตายย้อนพยาธิย้อนกรรมวิบากปาดนิดนอตัวตา นะกรรมภัยและกรรมมันสร้างไว้ตั้งแต่ไทยนอปางลังจักมาปะปังตอบสาย เพื่อได้ลายและดีความตายด้านมีหลายหลากตามวิบากภัยมันจะมาตันจองหอยจู้ใหญ่น้อยนอนยิ่งใจ ท่านทั้งหลายหนุ่มเฒ่าฟังธรรมพระเจ้าคอยจากความโศกาไม่มาจะกลอยกาดหายไปและนามนุษย์สาอั ว่า โคนนามวลหมู่ทวนนาโกยิ่งใจต่างก็มาเพิ่งปิงอาศัยซึ่งกันไปเนาะจะใจเราเอาด้านอยู่บ่ได้เนาะเอกา ตั้งแต่เกิดมาเมื่อก่อนเกิดสู่บ่อนเมืองคนก็มีพ่อแม่ตนที่ไว้เลี้ยงลูกไทยนอใส่ตา จนใหญ่มาแก่เท่าบ่หูตำจ้านอตงผ่านแก่งแป้งใจบ้านเลี้ยงลูกพิษและถูกสอนปานนะ ส่วนจอมขวานโลกเต่าก็มาตอบแทนเล่าบุญกุลช่วยเกื้อหนุนพ่อแม่อันเลี้ยงเฮามาตั้งแต่น้อยนอกมานา ส่วนครูบาและอาจารย์ได้ไขขานเก่าจีฮือโลตีกองดีสัมปาสิปาลมี มากหน่อยได้กล่าวถอยสอนปันตั้งสายพงพันปีน้องมีแก้วปองสหายตัวเมียลายอยู่กู อันขึ้นสู่ลงห่างกันกันว่าผู้ใดได้ ดับขันกระพางชีวิตจากกาย ก็ปากันมาเลิกจากตามเก้ารากประเพณีโกศลมีไลแลอุทิศแผ่ไปหา เป็นกตัญญูตามากวางบ่อาจจักอ้างหนอขนานาโม ลานสันธา มวลหมู่จุงพำโรสังขารรู้จติการก็เกิดบ่ประเสริฐนักนาสังขารานันนามันบ่มันเตียงรู้ความเงียงไปมาเป็นทุกขาบ่เหือดรู้เกิดแก่และเจ็บตายสังขาราทั้งหลายปัจนารู้ปันภาคบ่พ้นเสียจากสงสารโตทรมานนะเลือแลเมื่อเปียที่แผ่มาหาเตียงหมอละนาจุผู้บ่เว้นแนวผู้นยิ่งใจ ไผจักตายไปก่อนละจากบ่อนโลกาไผจักมรณามัวซอยตามกรรมจงห้อยไผมันนะกรรมมาตานแล้วสายเตี้ยงจักใดเมื่อมอนแม้นแต่องค์พระผู้ทรผู้เป็นเจ้า ก็ยังเข้าสู่นิพพานพ้นสงสารโลกใต้อันทุกข์ไม่นักหนาอนิจจังนั่นนา มันบ่เที่ยงมันอนัตตาก็มาว่างเปล่าเราควรห่างนี้ไกลแซวใส่ใจกันทำบุญเฮือตัดนุนอย่าขาดมีศีล สะอาดรักษาศีลนั้นนาเป็นเก่านักปานเจ้าจะสอนว่าเป็นอาภรณ์นะ เลิศแล้วปาหุกาดแก้วตั้งผ่านได้เจยบานคำเจ้าบ่มาโศกเศร้านอกเครื่องขี ก่อนว่าได้ตายนี้กระพรากชีวิตจากเมืองคนเที่ยงก็เอาตนไปสู่ยังที่อยู่จันฟ้าย้อนสินหานินอนนำไป เรื่องนิทานไข่ก้าวไว้ว่าตั้งแต่ไทยนอเดิมมาว่ามีวณิจาปอกกาพร้อมนวลทาห้าร้อยพอประมาณจากสถานที่อยู่เข้าไปสู่นาวารีบไกกามใบนาบ่เมินเนินแจ้ก็ได้เจ็ดวันเรือนั้นก็มาพายผ่านนะไปสู่ยังกลางสมุทรอยู่แดนไกลพอตั้งได้ ไปแน่ก็มีแต่ฟ้าและน้ำก่อยสุขลำสุนตาในกาลนั้นใสก็มีลมใหญ่หัวปี ได้พัดมาที่บ่ขาดลมแรงฟาดกลางเหือก็บ่ลอเรือแตกม้างกลางน้ำกว้างนอวางบนนะ จูหมู่คนปอกาต่างตรงใจกว่านักนาต่างเววาบุญเบ้าลออยู่ท่าด้านตายที่นั่นก็ยังมีใจ ผู้หนึ่งใส่ยอยกใบสามหนกันตำตนนั่งทาละนึกถึงยังสินแห ดวงงามกะตามตามบ่ขาดบ่ขยานตั้งตายเขาตั้งหลายม้วนหมู่หันใจนั่งอยู่นิ่มเศร้า บ่กังผลมัวเมาบันบาถึงความตายไปแน่จังมีมาวันเนจาพ่อกามวนหมู่จึงพากันอุจถามเป็นกำงามบ่เศร้าว่าดูกันลาเจ้าเป็นสันใดนั่นใจนั่งอยู่ได้นอตนเดียว สองบ่เหลียวไปนาเลือจักมาแตกอาหนออำปางตั้งแต่ห่างถึงหัวเจ้าบอกว่าตายหมดมวยตายต้องตอดวังวนจูหมู่คนตั้งหลายเขาก็ตายจูผู้จูงก้าวโอไข่มา ใจผู้นั้นจึงจะก้าวจีว่าพี่และมีดังนี้ตัวข้านั้นนามีสินใสห้าแปดแม้นว่าข้าหนีกราบรากชีวิตจากกายาก็จะได้ไกลกาไป เกิดในจันฟ้าเลิศเมืองสวรรค์นะ ก็ย้อนกุศลและศีลห้าเหตุนั้นข้าจึงบ่ควรตายเขาทั้งหลายมวลหมู่ก็มา ได้ลูกขียาก็ปากันมาแวดอ้อมวังแวดล้อมเลี้ยวไปย่อมือผ่านบอดยาขอศีลห้าจุคนคนนะ คือเป็นมงคลแต่ก่อนกันว่าเขาทั้งหลายพร้อมหน้าใจนั้นก็มาบอกศีลห้าบัดเดียว น้ำก็เลี้ยวท่วมถึงคอต่างคนก็มารอความตายส่วนว่าใจนั้นจึงกล่าวร้องเอิญเป่าไข่จาว่าจุ่มเรารา มวลหมู่จุงขึ้นอยู่ถึงศีลเป็นอาเจียนมันแก่นนะอย่าได้ใจแล่นไปมา ยามนั้นนามีภัยต่อหน้าศีลแปดห้าจักรักษาศีลจักปนจักปาหือปนเสียจากต่าง ตกยากอบายการว่าเสียงใจก้าวแล้วเขาก็ปากันกึดถึงพระแก้วเจ้าทั้งสามประการแล้วก็เกิดถึงยังศีลดวงงามแปดห้าบ่เมินเนินแจ้นักหนาน้ำก็มาท่วมหูตาลอตายไป บ่มีภัยผู้ใดลอดใดศีลห้านั้นสายประเสริฐก็ปาเอาเขานั้นไปเกิดอยู่เมืองสวรรค์ก็มีวันนั้นแหละนา โมลสันธามวลหมู่อันมานั่งอยู่ฟังธรรมกันตามกรรมผ่องแผ้วดังได้แล้วของดี อานิสงส์มีเตียงแต่ยอมได้แน่จุคนคนบุญกุศลมากกว่า อันได้สร้างดีงามขอจงตามไปหาผู้มรณา กราบรากหลอนว่าเขานั้นได้ลำบากตกผ่านขอพระละบุญตา นะเรื่องนี้ได้ไปลอดเป็นไม้ได้ไปพายยกยายออกไร่ตั้งผ่านหือเขาได้เจยบานนะข้ามเจ้าบ่มีโศกเศร้าเครื่องกาแม่นบ่เขานั้นนาอยู่ไกลสูญเวสายไปบ่ลอดขอตนเต้ายอดมเหสิกาตนผู้มีบุญญาไล และนำไปแผ่ไขจา โมทนากล่าวได้รู้ตามมีแม่นว่าได้สุขีแล้วโสดขอบุญไปโผลแถมเรา ได้ลอยเต้าปันปนเมื่อไปหล่นสดซอยได้เจิญจ้อยเจยบานสุขสำราญบ่ขาดในพระศาสตร์เมืองสวรรค์นะเป็นนิรันดร์เตียงเต่าโตคำเจ้าสวนสันดีแม้นว่าบุญญาไรสีนี้มีมากอันมุลาสันธา หากได้กระทำแล้วบอกกราดแกล้วนี่หายจุมสันธาตั้งหลายจุผู้ก็ย่อมได้บุญอยู่จุคนคนนะ จะฟ้าเอาตอนไป จำเลินไปนายามเมื่ออยู่โลกลามนุษย์สาก็จักได้ตีกาจืนจ้อยยามกระกร้อยใต้นี้ บุญญาไรสีก็จะได้ส่งอยู่ได้ไปสู่ที่กระเสมใจเป็นสันใดก็แล้ว ยากาแก้วเสียสินเป็นอาจินขึ้นลอดอย่าได้ละตอดตั้งตานนั้นจงจักมีเที่ยงแต่ดีลีเทศนา ก็มาเมินนักหนาแข้งขาก็มาเป็นเนมเป็นชาก็จักได้ ขอสมมุติโยนติลงโป้งไว้แต่เพียงเท่านี้เน้นติดตังขิญา อ่านกล่าวยังสังขารธรรมกามา สอน ก็บังคมสมเร็จเสด็จ มาก่อนเตะก่อนพี่ก่อนนะกันเนาะ
ยกไปเป็นยกกันได้